ก็จะมีโทนแบบสีส้ม แล้วก็เหมือนเป็นแบบส้มๆอิฐอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอไม่เปิดมาสก์แล้วกันเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้ามา ร้านนี้ที่มิ้งจะไปอ่ะ มิ้งอะได้ซื้อครีมบำรุงเนื้อเล็บกินผลไม้อ่ะ เคยซื้อมาแล้วมันหอมดีอ่ะเออ ตอนนี้หาร้านนั้นอยู่อ่ะจำไม่ได้ ก่อนอื่นเราจะแวะวัตสันกันก่อนนะ เจอสีทาเล็บค่ะทุกคน เอาลายไหนดี
The next day.
อาจจะลงรองพื้นด้วยตัวนี้เลย เป็นของ K Acne B Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกตัวเนี้ยเขามีสารกันแดดนะเนี่ยเห็นไหม คือเนี่ยมิงใช้มาก็จะหมดหลอดแล้วนะ อันเนี้ยเหมาะเหมาะมากนะสำหรับคนที่ชอบเป็นพวกสิวผดผื่นอะไรแบบเนี้ย คือเท่าที่มิงใช้มานะมันก็โอเคนะ มันแบบมันปกปิดดีเหมาะสำหรับคนหน้ามันอะจะลงรองพื้นแต่เผอิญคือมิงไม่ได้หยิบมารีวิวหรอกตัวเนี้ย เออ เราจะลอง test ปัดแก้มแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเอามาทาลงให้ดูเฮ้ยว่ามันเป็นยังไง เห็นไหม เห็นไหมคือแบบปกปิดชัดมากแล้วมิงก็เป็นคนที่แบบผิวมันไง ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาทาให้ดูแต่เผอิญแบบว่าเฮ้ยเราลืมกดอัดกล้องนะคะทุกคนว่าใต้ตาเนี่ยถ้าใครจะแบบเหมือนย้ำๆไม่มีคอนซีลเลอร์เนี่ยก็สามารถแบบย้ำๆอะไรเงี้ยเอาคอนซีลเลอร์มาแบบ ใช้นิ้วอะย้ำๆไป เพิ่มได้นะ เหมือนแบบปกปิดแพนด้าอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ไม่มีที่กบแพนด้าเห็นไหมเขาก็ปกปิดได้ดีนะทีนี้เรามาดูตัวที่มิงจะเอามาแจกทุกคนนะ เพื่อต้อนรับ สองหมื่น subscribe เย่ก็ สองหมื่น แล้วนะ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มิงก็เลยถือโอกาสจะมาแจกเป็น brush two in one นะคะ Kiss นะคะ อันเนี้ยคือแบบว่ามิงไปเห็นมาเป็น two in one ทาเปลือกตาก็ได้ แล้วก็ทาเป็นแบบตรงนี้ก็ได้เป็น blush cream หรือว่าเป็นกึ่ง blush cream กึ่งฝุ่นนิดๆนะ ก็เดี๋ยวจะใช้ทาให้ดู มิงก็เลือกสีซันมา มิงซื้อมาสองสีนะที่จะให้ทุกคนน่ะ ก็จะมีโทนแบบสีส้ม แล้วก็เหมือนเป็นแบบส้มๆอิฐอะมิงจะไม่ลงแป้งนะ เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็น two in one คือเดี๋ยวมิงจะมาทาแบบตากับ ตรงช่วงแก้มแบบตอนที่ยังไม่ลงแป้งให้ดูกันก่อน คือเราจะใช้มือเกลี่ยก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าเราจะใช้แปรงก็ได้นะคะ ทีนี้มินก็จะขอลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะทุกคน ก็ลงแป้งฝุ่นกันเลย แต่งหน้ามิ้งเดินเอาไปทำภารกิจก่อนนะแล้วก็เข้ามาเข้ามาในคลิปมาแต่งหน้าเฮ้ยคือแบบว่าโอเคหน้าไม่มันนะกลับมาแล้วแบบยังยังโอเคอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยมิงยังไม่ได้เคยเอามารีวิวให้ฟังจริงๆจังๆเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เวียนเข้ามากดให้ติดตามให้กันนะ คืออาจจะยังไม่ค่อยรู้จักจริงๆจังเดี๋ยวมิงก็จะทำคลิปแนะนำตัวแล้วกันเพราะว่าต้อง สองหมื่น คนแล้วเนาะต้อง สองหมื่น เค แล้วอะคือก็คงยังไม่รู้จักมิงจังๆใช่ไหมเพราะมิงยังไม่เคยทำคลิปแบบแนะนำตัวสักทีเลยอะช่องเรายังไม่ได้ช่องใหญ่อะไรมีคนอยากรู้มั้งอะไรเงี้ยแต่ว่านี่มาก็ สองหมื่น คนแล้วก็จะแนะนำตัวแล้วก็เคยมีน้องนะให้ทำแบบทำอะไรนะยี่สิบ fact about me แต่ว่ามิงก็ไม่รู้ว่าจะเอากี่ fact about me ดีนะซื้อที่เขียนคิ้วอันใหม่มานำเสนอนะจ๊ะทุกคนนี่คิ้วยังไม่ได้กันคิ้วเพิ่มอะคิ้วมันมีความรกๆนิดนึงช่วงนี้มิงไม่ค่อยแบบแต่งหน้าเยอะนะแบบแต่งหน้าแบบเบาๆอะใส่แมสก็บางทีก็ไม่แต่งเลยแบบออกไปหน้าสดๆนะเห็นไหมมันก็เขียนง่ายอยู่นะเห็นไหมทุกคนมันแค่แปดสิบเก้าบาทเองอะแต่แบบโหเขียนดีดูละมุนมากเลยอะเห็นปะเนี่ยอ่าแล้วถ้าใครแบบว่ามีหัวแปรงที่มันเป็นแบบหัวไว้ที่ทำ blend ฟุ้งๆอะก็เอามา blend ได้นะถ้าเหมาะสำหรับมือใหม่ที่แบบว่า blend ไม่ค่อยเก่งอะแต่คือเขาจะมีแบบปัดแบบนี้มาให้ด้วยนะมันเป็นของน่าจะเป็นของคอสลุกนะโลโก้หายไปแล้วคือมิงจะเก็บของเขาไว้อยู่เพราะว่ามิงอะชอบไอหัวแบบเนี้ยคือมิงชอบเอามาทำแบบอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมคือบางอันที่ซื้อมามันไม่มีใช่ไหมเราก็จะใช้อันเก่าอะที่เขามีอยู่อะมาใช้แบบ blend ตรงหัวคิ้วอะมันเหมาะสำหรับคนเขียนไม่ค่อยเป็นแล้วก็เชี่ยวชาญอะไรอะนะคือมิงไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องคิ้วอะไรหรอกแต่งได้อยู่แต่งไม่ค่อยเก่งมากนะยิ่งแบบแต่งหน้ามิงรู้ว่าลักษณะใบหน้ามิงอะยิ่งแต่งหน้าจัดๆอะมันไม่ค่อยเข้าไงก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเข้ากับแบบใบหน้าที่แต่งแบบอ่อนๆดูละมุนอะไรเงี้ยแบบแนวเทรนญี่ปุ่นเกาหลีแบบเหมือนแบบไม่ค่อยแต่งอะไรอย่างเงี้ยมิงชอบแบบนั้นมากกว่าเมื่อก่อนมิงเคยแต่งช่วงมหาลัยอะแบบเข้มๆอะมันรู้สึกไม่เข้ากับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าโดยรวมอันนี้มันก็จะมีหัวด้านนี้ด้วยนะคือโดยรวมมันก็ดีนะไอ้ตัวเนี้ยแปดสิบเก้าบาทแต่แค่มันไม่มีหัวฟุ้งๆเนี้ยอันเนี้ยนะคะทุกคนเนี่ยจะวาดยาวไปหน่อยอะเพราะว่ามันให้ทำให้หน้ามิงเล็กลงที่แบบหน้ามีแก้มแบบนี้ไงเห็นไหมมันก็จะดูเล็กลงทุกคนอืมแล้วก็ทีนี้นะเราก็จะลองมาลงตัวเนี้ยด้วยแปรงอีกทีหนึ่งนะนี่มันก็จะลองใช้แปรงนี้ ก็จะลองปัดที่นี่ เห็นไหม คือเราจะทาเป็นแบบบัตครีมก็ได้ มันไม่ได้เป็นเนื้อครีมซะทีเดียว แล้วมันก็เวลาเราพกไปอ่ะพกง่าย แล้วมันก็ไม่ไม่แบบเปื้อนด้วยนะ คือมิ้นเคยพกของยี่ห้อหนึ่งอ่ะ เป็นรูปหัวใจ แต่ตอนนี้เขาทำแบบคล้ายๆเหมือนเนื้อเนื้อฝุ่นมาแหละ ของอะไรนะจำชื่อไม่ได้ คือแบบ คือเนื้อครีมเขาดีนะ แต่แบบ แต่เวลาเวลาพกไปเผลอเปิดเงี้ย มันมันไปกระแทกอะ เวลาเราเผลออะ มันเปื้อนหมดเลยอะ นิ้วนิดนึง ปัดให้แก้มอมชมพู นี่เห็นไหม มันก็มีความละมุนอยู่นะทุกคน มันสวยอยู่ อืม เดี๋ยวทาปากหน่อย คือมินก็ซื้อจากร้าน moshi moshi มานะ ไอตัวเนี้ย มินก็ได้มาจาก moshi moshi นะ มันเป็นของอะไรอ่ะ มันเป็น palette ของ moshi moshi แพ็กเกจก็มีความน่ารักอยู่นะทุกคน มันเป็นร้านแบบขายของญี่ปุ่นอะขายแบบพวก gift shop แล้วก็จะมีแบบเครื่องสำอางเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไปหาซื้อเจ้าตัวเนี้ยมาเหลืออยู่แค่กลิ่นเดียวนะ มันเขามีทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด กลิ่นน่ะ แต่ว่าตอนที่มิงซื้อมาก่อนหน้านี้มิงชอบกลิ่น mixed berry มากเลยทุกคน มันหอมมากๆ นี่ คือเรามีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะ two in one เลย ขอแต่งตา คือดีอ่ะ คือชอบอ่ะ มิงไม่ชอบพกอะไรเยอะนะเดี๋ยวนี้ ถามว่าช่วงตั้งแต่มีโควิดมิงก็ซื้อเครื่องสำอางน้อยลงนะ ถ้าซื้อก็ซื้อแบบที่จำเป็นอะ ซื้อแบบที่เราพอแบบใช้อะ แล้วก็แบบเหมือนแบบ ถามว่าก็มีแบบ บางทีเดินไปสะดุดชอบก็ซื้อเลย เห็นไหมทุกคน มัน มันสวยมากเลยอะ ก็จะดูละมุนละมุนดีนะมิงว่า มิงว่าให้ผ่านนะ ก็เนี่ยแหละ มีสองสีนะที่มิงจะมาแจกให้ทุกคนอะ ก็มีสีแบบ คือเขาเป็นสีตามวันเกิดอะ อิงตามวันเกิดนะ เลือกเลือกเพราะสีมันสวย ก็วันพฤหัสมิงเกิดวันพฤหัส ทุกคนน่าจะทาสีได้ประมาณเนี้ย ทั้งผิวขาวผิวแบบ ผิวผสม ก็ทาได้แบบประมาณนี้กำลังน่ารักมิงคิดว่านะ ก็นะ ก็เดี๋ยวมิงจะเปิดแกะรีวิวไอ้เจ้าสองตัวนี้นะ ที่มิงเพิ่งซื้อมาใหม่ คือมิงเห็นมิงไปลองแล้วมิงชอบอะ มันอันเนี้ยเป็น palette ตานะ อันนี้เราก็ซื้อมาแบบว่าเฮ้ยอยาก แพ็กเกจเขาน่ารัก แล้วก็เออดูเป็นแบบสีพีชๆ สีก็จะเป็นแบบพีชแบบนี้นะ คือไอ้สีเนี้ยมันมันเหมือนอันเนี้ยเลยอะเนี่ย เห็นไหมทุกคนคล้ายๆกันมากเลย เพราะฉะนั้นไม่ นี่นะ แปรงแฮร์รี่พอตเตอร์ของมิงนะคะทุกคน คือมิงสะสมแปรงน่ารักน่ารักไว้เยอะอะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> ชอบใช้มือนะ ก็จะใช้แบบตัวเนี้ย นี่ มิงก็จะใช้ตัว สี peach ๆฟุ้งๆแบบมันจะมีกากเพชรหน่อยๆอะ จะลองมาทำตรงช่วงนี้ดูนะ นี่ปัดตรงช่วงนี้ดู สีทองอะ แบบว่าไฮไลท์ตรงช่วงแบบช่วงนี้ก็ได้นะ เนี่ย ให้สีมันแบบ มันคล้ายๆสีขาวไง ทำเป็นไฮไลท์ก็ได้ตรงนี้ ใต้โหนกคิ้ว ขอเติม นี้ตรงจมูกนิดนึง ให้มันดูแบบว่า ให้มันดูแบบมีแบบ น่ารักน่ารักนิดนึงนะคะ เหมือนแบบอยู่อากาศหนาวๆอะไรเงี้ย อ้อ ลิปสติกอีกอันนึงนะทุกคน ลิปสติกนี้อีกอันนึงนะ คือมิงจะมาลง ปากให้ดูแล้วกัน นี่แพ็กเกจ เห็นไหม แพ็กเกจมันดูน่ารักนะ เห็นไหม สีเหมือนเสื้อเลยอะ เสื้อนี้ไปซื้อมาจาก Shopee แบบใส่สบายดี แล้วบอกทำไมเราไม่ได้ไปรีวิวเสื้อสักหน่อย นี่นะมิงจะลงมาเลยนะทุกคน คือลองมาลอง test ให้สีสวยอะ ช่วงนี้เป็นเป็นอะไรไม่รู้ ชอบแต่สี peach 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 ชมพู peach peach อะ ทาแค่สีเดียวอะสวยแล้วอะชัดแล้ว พี่ทั้งหน้าเลยนะ ขอตรงนี้นิดนึงนะเนี้ยแบบไม่ค่อยไฮไลท์จมูกเลยอะ ขอไฮไลท์นิดนึงแล้วกันนะ นี่ คือเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยแบบไฮไลท์ดั้งจมูกอะ ก็ขอไฮไลท์มั่งแล้วกันนะ คือปกติอะมิ้งแต่งหน้าแล้วแบบว่า แบบไม่ค่อยมาไฮไลท์จมูกเท่าไหร่ คิดว่าจมูกตัวเองโด่งอยู่แล้วไหม แต่คือจะดีกว่าไหมถ้าจมูกเราดูโด่ง ดูแบบไม่เห็นไหม พอไฮไลท์มันดูมันมันดูพุ่งขึ้นนิดนึงเห็นไหม มันก็จะดีกว่าใช่ไหม ก็จะประมาณนี้ สี peach peach นะคะทุกคน คือเดี๋ยวนี้มันก็แต่งอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อยแต่งเยอะเลย อ่ะหมดแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้ให้ดู คือมิ้งอะชอบกลิ่น mixed berry มากๆ แต่กลิ่นนี้ก็หอมนะ มันเป็นกลิ่นกราเดเนียอันเนี้ยหอมเหมือนกันมิ้งก็ดมมามันเหลือแบบ เหลือสีกลิ่นเนี้ยกลิ่นเดียวนะ แล้วก็จะหมดแล้วอ่ะ อันอันเนี้ย คือไปอ่ะคือพวกกลิ่นต่างๆกลิ่นอื่นหมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน แล้วก็เหลือกลิ่นเนี้ย คือมิ้งก็ได้ซื้อมาสองอันนะ แล้วก็ไปต้องไปตามมาอีกสองชิ้นที่ว่าสันแต่ก็คือเขาคนละรุ่นกับร้าน moshi moshi นะ แต่เห็นรุ่นนี้ก็หอมเหมือนแบบล้างมือหลายรอบอะมิ้งก็เลยต้องพกตัวเนี้ยติดไว้มือมันแห้งอะทุกคน เดี๋ยวก็ นี่นะมันหอมมากเลยทุกคน ถ้าทุกคนได้ลองนะมันติดใจมาก มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะเนื้อครีม เป็นแบบ creamy creamy หน่อย แล้วก็ทามือไปเลยบำรุงมือเลยค่ะ คือมิ้งจะชอบเอามาบำรุงมือ จะแจก ห้ารางวัลใช่ไหม ก็พอดีว่าเนี่ยมิงไปได้ราคาโปรโมชั่นมา มิงก็เลยแบบเฮ้ยมิงมิงอะซื้อมาเห็นสีมันน่ารักดีมิงก็ซื้อมาใช้ด้วย แล้วทีเนี้ยมิงก็เก็บไว้ของมิงใช้หนึ่งอัน แล้วก็อีกสี่ชิ้นเนี่ยจะแจกให้เพื่อนช่องทาง YouTube หรือ ไอ จี ให้เข้ามาเล่นรับรางวัลนี้นะคะ เออ เล่นตรงนี้เลยก็ได้กับ Facebook ดีกว่า เพราะว่ามันสะดวกกว่า ก็ของรางวัลก็จะมี blush สี่ชิ้น อันนี้เป็นสองสีสี่ชิ้นนะคะ ให้ blush two in one สี่ชิ้นโทนอิด แล้วก็นี่เป็นส้มแบบที่มิ้งทาแบบนี้นะ จากที่มิ้งลองไปตั้งผลโหวตดูนะ เห็นทุกคนเลือกมาเป็น blush ครีมกับครีมบำรุงมือและเล็บ มิ้งก็เลยเลือกมาคิดทุกคนคงเสียงส่วนใหญ่ก็คงคิดว่าเอาไปบำรุงเพราะว่ามือไปโดนแอลกอฮอล์บ่อยกันหรือเปล่าใช่ไหม ไปแนะนำคอมเมนต์มิ้งใต้คลิปคลิปนี้นะว่าอยากให้มิ้งทำคลิปประมาณไหน ควรปรับปรุงในส่วนไหนเพิ่มเติม เช่นแบบในเรื่องของการตัดหรือเรื่องของการจัดแสงคลิป หรือวิธีการตัดคลิปอะไรแบบนี้ คือมิ้งอยากรู้ feedback จากทุกคนว่า คือมิ้งแบบพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว คือทุกคนสามารถติชมกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามิ้งอยากเอา feedback ตรงนี้ไปพัฒนาแล้วปรับปรุงในส่วนที่มิ้งต้องแบบไปแก้ไขอะไรแบบนี้นะคะ มิ้งก็อยากรู้ในส่วนนี้ เพียงทุกคนบอกบอกได้ตามอิสระเลยนะคะ ว่าจะให้มิ้งปรับปรุงในส่วนไหนหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คือบอกกันได้เลยนะ freedom เลยนะคะ อิสระเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมิ้งจะสุ่มเลือกทุกคนจากตรงนั้นมาแปดคนนะคะ ก็ตามสบาย freedom เลยทุกคนอยากแนะนำอะไร บอกกันได้ใต้คลิปนะคะนะคะ เม้นบอกมิ้งใต้คลิปทาง YouTube สอง กดไลค์กดแชร์นะคะ ทาง Facebook แล้วก็แคปที่กดไลค์กดแชร์มาแปะไว้ใต้คลิปหน้า Facebook นะคะ ก็สำหรับวันนี้มิ้งต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ